เอย YouTube สวัสดีทุกคนนะครับ
เฮ้ YouTube
วันนี้ผมก็จะทำการพากย์เสียงของการแข่งขันระหว่าง clan Granblue แล้วก็ clan
Nubatama ครับ
หรือว่าชิรานุยนะครับ นั่นเองนะครับ
ใช่ชิรานุย
ใช่ครับชิรานุยโอเคครับ เริ่มจากอันดับแรกเราก็ต้องทำการทอยลูกเต๋าใช่ไหมครับเอา
มีไม่มี ใช่แล้วครับผม
ครับตอนนี้เรามาดูผู้เล่นรอทอยลูกเต๋านะครับพี่ครับทอยแล้วครับ
นี่
เหมือนว่า
7 กับ 10 นะ
7 กับ 10นะครับผมฝั่งของ
เกรนบลูเริ่มก่อน
แกรนบูจนฝ่ายเริ่มก่อนนะครับผม โดยผมจะเป็นคนเล่นแกนบูนะครับ ส่วนโรซ่าก็จะเล่นเป็นของฝั่งชิรานุยนะครับ
ใช่
ใช่ครับ โอ้โห มาดูกันดีกว่าว่าศึกครั้งนี้จะเป็นยังไงนะครับผมชิรานุยจะบายสเกลดากอนนะครับผม มันชื่ออะไรวะสเกลดากอน
ใช่ มังกรกระดูก
ใช่ครับจะสามารถบายสเกลดากอนให้เป็น quest สำเร็จในการตีแรงตาม drop ได้ไหมครับ เพราะเรามีตัวอะไรนะครับ ตัว นี่ครับนี่ไงตัวนี้นะครับ ที่สุดแข็งแกร่งนะครับผมมันไปทำอะไรได้วะเนี่ย
ใช่มัน
หน้ากากแห่งการบงการนะครับ คุณแม่งขำอะไรวะเนี่ยคุณแม่งขำไปเลยครับนี่ครับฝั่งของ
ทำใช่ไหมแล้วก็ ride เป็นเกรดหนึ่งตัวเปิด5หา3 นะทางฝั่งชิรานุยสัตว์นินจา
ใช่ครับฝั่ง ใช่แล้วครับ ฝั่งของ แกนบูก็ ride เป็นเนโกโบนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ride ไปก็จบ turn เพียงเท่านั้นครับผม
ใช่ จบ turn
ใช่ครับฝั่งเหมือนฝั่งชิรานุยจะไม่ได้หยิบเกรด3ขึ้นมือว่าหรือว่าหยิบวะนะ
ใช่ ไม่หยิบไม่หยิบ
นะครับ น่าจะไม่ได้หยิบขึ้นมือไปนะครับ
แล้วก็ตัดครับผม
นี่ครับ ตัดไปตามรูปเกมปกตินะครับ เฮ้ย
ก็
ตีเลยครับผม
ตีได้คิ
เหมือนจะไม่ป้องกันนะครับ
ไม่มี
ตกเป็น critical trigger นะครับฝั่งของชิรานุยก็
ตกของฝั่งคุณแทน
ใช่ครับตกของผมเองนะครับ ได้เป็น cri แต่ว่า damage เป็น cri แทนนะครับเทคของนี่ครับมันชื่ออะไรวะโคลัมบูดนะครับเมื่อลงสนามนะครับบ้านหนึ่งใบนะครับผมเลือกจากกองการ์ดหนึ่งใบลงหลุมนะครับ
คนละบูด
แล้วก็เลือกจากหลุมหนึ่งใบลงเรือนะครับผม ก็นี่ครับ ผมก็จะเลือกเป็นเรือผีสิงนะครับผมลงหลุมไปครับ ปึ้งแล้วก็โดดเรือผีสิงลงมาครับ ปึ้งนะครับความสามารถของเรือผีสิงก็คือเมื่อมันโจมตีครับมันบวก 15,000แค่นั้นครับแต่ว่าจบ turn retire มันจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ให้ออกไปเลยครับผม vanguard ตีที่ 9,000ครับผม
ตี 9,000ไดคิ
เฮ้ยได้เช็คคีย์ไป โอ้ย
เช็คคิเช็คฮิวอะไรสักอย่างนี่แหละ
ได้ครับเช็คคีย์เช็คฮิวนะครับผม
โมะ
โอ้ตกเป็นฮิวครับโอ้ส่งพลังให้กับเรือเลยครับ
นี่เช็คฮิวจริงด้วย
ด้านข้าง
เรือนี่ก็โคตรแรงเลยบอกเลย
ใช่ครับเวลาจะออกจะตีออกที่ตีเท่าไหร่นะเอ้ยอ๋อ 24 34นะครับผมตีออก34เอ้ยโหเยอะจังเลยอ่ะ 34 ปล่อยดีกว่านะครับ
สามหนึ่ง ปล่อยดีกว่า
นี่ครับตกเป็น critical trigger นะครับ
นี่ทำไมไม่ตกตั้งแต่ลูกแรกเนี่ย
มันไม่ตกตั้งแต่ลูกแรกวะเนี่ย
มาเขา turn ก็จั่วแล้วเราก็จะ ride เป็นมังกรนินจาฟูไลนะ
เฮ้ยคุณใจเย็นดิคุณยังไม่เห็นทัน คุณแม่งดูอนาคตอีกแล้วอ่ะเขายังไม่ทัน ride เลย
ใช่เราส่องหาอนาคต
คุณแม่งพูดไปก่อนอ่ะอย่างกับรู้อ่ะเอ้ย
ใช่เรา ride ฟูไลนะ เทคก็คือให้คู่แข่งทิ้งการ์ดตัวเอง ถ้าคู่แข่งทิ้งเป็นเกรดศูนย์เราได้จั่ว
ใช่ครับจังหวะนี้ก็คือทิ้งเป็นเรือผีสิงไปครับ เป็นเกรด2ก็ไม่ได้จั่วครับ
แล้วก็ให้เขาจั่วคืนอีกใบหนึ่งนะโอ้โหก็จั่วคืนเป็น
ใช่ครับจั่วคืนครับจั่วเป็นดอ PG นะครับ ตึงสุดๆ จังหวะนี้คือ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
ไดโมไม่พอครับจั่วโมด้วยนะครับผม
แล้วเราก็จะลงตัวอีกข้างนะ
เฮ้ยคุณใจเย็นอย่าเพิ่งอ่าน
ไม่ก็เห็นเอาลงมาไง
อ๋อ คุณแม่งรอก่อนครับ รอคุณลงก่อนคุณค่อยอ่านนะคุณแม่ง
เอาไม่ลง เอาไม่ลง
ทำนายอนาคตเฉยเลย
ไม่ลงเฉยเลยครับ
ครับตีนะครับฟูไลตี
ตี ได้เช็คคิไม่ม
9,000 damage check เป็นเกรด2ครับเป็นไนมิดนะครับผม
ี
ที่เป็นเกรด7คาบสมุทรนะครับที่ไม่มีคำว่า Seven Sea
อืม
ใช่ครับผมพูดเลยมันไม่ใช่7คาบสมุทรครับแต่มันเป็นกัปตันไนมิดนะครับ ride เป็นไนโรสนะครับผม
มันเป็นตอนเด็กเหรอหรือยังไง
น่าจะเป็นลูกเรือครับน่าจะเป็นตอนเด็กอยู่
สมัยลูกเรือนะ
ใช่ครับสมัยเป็น rookie แล้วก็ไม่น้อยดูโซนะครับผมเดี๋ยวแคนแกนบูต้องเล่นกับโซนะครับ
ลูกกี้ลูกกี้ลูกกี้ แล้วก็ลง
ไม่เอาละครเป็นไนมิดนะครับแล้วก็ตีเลยเหรอ counter blast หนึ่ง
บาส
เฮ้ยจะเลือกหนึ่งเขาเฮ้ยแปลกๆแล้วเดี๋ยว
เรือ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนรีเกม
เนี่ยคุณโกงอ่ะคุณโกงเอ้ยย้อนเวลา
ขอโทษครับเอ้ย ขอย้อนเวลาครับผมย้อนเวลารู้ทำโทษทีนะครับผมลืมไปว่ายังไม่มีบัญชี
นี่เรียบร้อยครับผมเราสามารถย้อนเวลา
อาจารย์เดี๋ยวก่อนโอ้โห
อาจจะอาจจะโอ้โห
เปลี่ยนลงนี้ดีกว่าครับอันนี้ครับ
เราสามารถย้ายคนละคอลัมน์ได้ด้วยนะ
ใช่ครับผมตีก่อนนะครับ12ครับผมเพราะว่าบวกพลังให้แบบเทคของในโรสนะครับบวกพลังให้ rear guard 5,000แต่จบแต่ว่าตีเสร็จก็ต้อง retire มันนะครับแต่ว่าในที่นี้ผมลืม่วางลูกเต๋านะครับ
ใช
เห็นแล้วลูกเต๋าเต็มเลยแต่เราไม่ได้วางสักอันนะครับ
ใช่ วางไว้ทำไม
ตีครับตีเสร็จ retire ไปครับนี่ครับ
แล้วก็ลงในรถออก
ในโรตีครับ1 นี่ครับอันนี้ถูกต้องนะครับเลือก 1คอลัมน์
แล้วก็ลงเรือกับ แบนชี
แบนชีนะครับผมเทคของแบนชีเมื่อลงสนามจากกลุ่มนะครับ soul blast 1ใบครับโคเป็นลำบูดไปนะครับโจการ์ด1ใบจริงๆผมควรที่จะ
สปาร์
soul blast เป็นโคโลโบนนะครับเพื่อที่จะว่าเอาไว้ สามารถเอาแบบเอามันกลับแล้วก็ชุบ1ใบลงมาได้นะแต่ในที่นี้ผมเลือกเป็น
ทุกคนเคยพลาดครับผม
โคโลโบนใช่ครับทุกคนเคยพลาดได้เป็นคีย์ครับผม
หืม
เหมือนจะให้พลังกับพลังที่ช่องเกรด2ครับ เกรด2น่าจะเป็น2คีย์หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ครับอ๋อใช่ครับเกรด2 2คีย์
ใช่
นี่ครับ2 critical trigger ครับเป็น PG ไปนะครับ
ก็ต้องปาพีจีไปครับเรายืนแดมสี่ไม่ได้เลย
นี่ ตีออกเท่าไหร่วะเนี่ย 46 46ใช่ไหม5 6เลยครับเนี่ย5 6 ตีโคตรแรงครับตีเสร็จก็
โคตรแรง
retire จั่วไปครับ
ฝั่งเกรดสองอยู่เลยครับแล้วก็ ride เป็นเกรดสามมังกรนินจาชิรานุยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เทคยูแวนบอกว่าทิ้งการ์ดจากบนมือหนึ่งใบค้นหามังกรนินจาปีศาจชิรานุยโอโบโระจากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบ ride ในสภาพ stand นะ
เฮ้ยนี่มันตึงจริงเลยครับเนี่ยก็คือแบบ turn เดียวได้2 protect เลยนั่นเองนะครับ
ใช่
ว้าวน่าไปจับไปเล่น protect 2เนี่ย ยังไม่เคยลอง protect 2เลยครับ
พยายามแบบ
ใช่ครับเดี๋ยวไว้รอบหน้าเราค่อยลอง protect 2กันแล้วกันนะครับแบบลองเล่นๆนะ
เขาให้เขาหาโอโบโระนานยังเลยเจอแล้วเจอแล้ว
ใช่ครับหาเจอแล้วครับ
โอโบโระบอกว่าใน turn เรานะถ้าสมมติใน soul มีชิรานุยในชื่อการ์ดสองใบ unit ได้รับ15,000แล้วก็ จะไอ อันเนี้ยจะได้เช็คได้
โอ้ยคุณฟังวงการคุณแม่งไม่จำ
ใช่ แล้วก็เทค van once per turn นะ counter blast ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เลือก unit การ์ดจาก rear guard หรือ drop zone คู่แข่งหนึ่งใบ ใบการ์ดไปนั้น แล้วก็ถ้าทำการ bind นะ call token หน้ากากแห่งการบงการลง rear guard ช่องแถวหลังของคุณ จนจบ turn ได้ attack กับ cri พื้นฐานขอและความสามารถพื้นฐานของการ์ดที่ถูกบายด้วยความสามารถนี้และการ์ดใบนั้นสามารถโจมตีจาก rear guard ช่องกลางแถวหลังของคุณได้เมื่อจบ turn นำโทเค็นออกจากเกม
คุณอ่านอะไรเนี่ยเขายังไม่ทันใช้เทคอะไรสักอย่างคุณแม่งอ่านไปก่อนแล้ว
ก็ลงไปแล้วไงเดี๋ยวก็ใช้เราก็ต้องอธิบายก่อนไงคุณ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออธิบายให้เข้าใจก่อนใช่ไหมครับ
เออใช่ มันจะอธิบายทันไหมถ้ามันลงมาแล้วอ่ะคุณ
โอ้ยผมผิดเองครับต่อยหน้าผมเลย
โอ้ ผมอุตส่าห์ไม่แย่ง airtime คุณนะเนี่ย
ต่อยหน้าผมต่อยหน้าผมคุณ แม่งเอ้ยผมผิดเองครับผมนี่มันขี้บูลลี่คนจริงๆนี่ครับผมก็ตัดกองไปนะครับนี่ตัดเป็นปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยครับคีย์ก็ไอคีย์หายแล้วครับ
ใช่ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีลงเป็น promo เกรดหนึ่งนะ soul blast สามารถจ่ายค่าคอร์สด้วย soul blast ได้ถ้าเกรดเราเท่ากัน
ใช่ครับ
แล้วก็เปิดเจ็ดหาชิรานุย
ชิรานุยนะครับผม
แล้วก็เห็นตัวฟอยฟอยเป็นฝั่ง rear guard ไหม
เอาผมไปลงเฉยเลยครับเมื่อกี้เอาเรือผีสิงผมไปลงนะครับ
<laughs> หลอนนะครับหลอนนะครับเอ้ยนี่มันของเขานี่มา
ครับบาย บายเรือผมแต่เอาเรือผมไปลงแทนนะครับ
ใช่ตัวชิรานุยทางฝั่งขวานะเขาก็บอกว่าเมื่ออยู่นี้โจมตี vanguard ถ้า vanguard ที่มีชิรานุยในชื่อการ์ดอยู่นี้ได้รับ10,000จนจบ turn เมื่อจบการต่อสู้เอาเข้า
ใช่ครับ
soul ได้แล้วก็จั่วหนึ่งใบแล้วก็ให้คู่แข่งเลือก rear guard ตัวเองเอากลับขึ้นมือแล้วก็ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ
ใช่แล้วเป็นการที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากเลยครับ
ใช
นี่ครั่บตอนนี้ก็มีการอ่านเทคกันเล็กน้อยนะครับบอกว่าเฮ้ยถูกหรือเปล่าว่าอะไรเพราะจริงๆเราก็ยังไม่ได้เล่นชิรานุย
ใช่
ช่ำขนาดนั้นนะครับเหมือนว่าตอนที่เป็น ride Vanguard ไม่รู้ทิ้งมือไปหรือเปล่านะครับก็ตามนั้นครับถ้าไม่ได้ทิ้งก็ต้องขออภัยจริงๆครับเพราะว่ามันจะเป็นการเล่นครั้งแรก2ครั้งแรก3ครั้งแรก4ครั้งแรกอยู่นะครับมันจะมีอยู่ 4คลิปแล้วที่เราไม่ได้ทิ้งหรืออาจจะเป็น3คลิปที่ไม่ได้ทิ้งนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเรามาดูด้วยความเพลิดเพลิน
ใช่ค่ะ แล้วก็ตีโลดจริงๆตัวด้านหลังลืมบวก5,000ด้วยนะเนี่ย
สนุกสนานไปนะครับ ใช่ครับอันนี้ถ้าตีออกจริงๆมาเท่าไหร่เนี่ย20 30 35ป่ะ
ใช่แล้วก
จริงๆออก 35 นะครับ
็ตัวข้างก็บวกอีก5,000
ใช่ครับอ๋อมันบวกทั้งตัวเองแล้วก็บวกตัวข้างๆเลยเหรอ
ใช่ มันเป็นโทเค็นใช่ไหม
โอ้ยโหดร้ายใช่ครับเป็นโทเค็นใช่ไหมครับผม
มันคือโทเค็น ใช่ เป็นโทเค็นหน้ากาก
ใช่ครับ นี่ครับชิรานุยพลังชิรานุยบอกว่าถ้ามี2 ใบใช่ไหม
แล้วก็ใน soul มีสองใบแล้วนะชิรานุย
ใช่ครับผมก็จะบวกพลังไป 15,000 นะครับ
ใช่
ซึ่งมันแข็งแกร่งมาก
แล้วก็นี้ได้เช็คได้รอบเดียวเอง
ใช่ครับเพราะว่าเป็นเกรด2นั่นเองนะครับ เพราะถ้าเราบายเป็นเกรด3 ก็จะเป็นได้เช็ค 2ใบแทนนะครับ
ได้เช็คไม่มีครับ
เป็นตกเป็นคนละบูดนะครับเกรด2
แล้วก็เอาชิรานุยตี27,000
ใช่ครับ27,000นะครับผม เราก็อธิบายเทคของหุ่นฟ้าไอ หน้ากากให้ผมหน่อยครับมันทำอะไรได้ครับเนี่ยไอโทเค็นนะครับทำอะไรได้คุณอธิบายหน่อยครับ
มันบอกว่าเป็นก๊อป attack กับ คิแล้วก็ความสามารถพื้นฐาน
ใช่ครับก็เอาง่ายคือก๊อปความสามารถพื้นฐานของมันทั้งหมดนะครับแล้วก็พลังนั่นเอง
ใช่
แล้วก็ได้เช็คอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับถ้ามันมีเทคของชิโรนุยนะนั่นเองนะครับแต่ก็เราก็ต้องดูนะตอนได้เช็คอ่ะมันเราบายเป็นเกรดใดไปนะครับถ้าบายเป็นเกรด3ก็
ใช่
twin drive ถ้าเป็นเกรด2เกรด1หรือเกรดที่เป็นแบบได้เดียวก็ได้เดียวนะครับผมอย่าเผื่อไปเช็ค2 ได้ล่ะ
ใช่
นี่ครับก็ฝั่งของแกนบูไปนะครับตกไปแล้ว3 dam นะครับแล้วก็ turn ออกมาก็ ride เป็น
ไลท์โปรเทค
ไนโลนะครับได้ protect 1ไป
ดูมือสิ
มือหนาๆเลยครับคุณ
แหม่
แม่คุณก็ธรรมดาครับ
แหม่คุณเนี่ย
แค่นี้มันมือหนาอยู่แล้วนะไดโมไม่พอมือหนาด้วยนะครับ คุณนี่มันแพ้ไม่ได้เลยมั้งเนี่ยจ้องจะเล่นงานผมอย่างเดียวเลย
ผมไม่ได้พูดอะไรเลยคุณผมเขาบอกว่าโหมือมี trigger เต็มเลย
อ๋อขอโทษทีครับคุณแม่งจะบูลลี่แกนบูผมอีกแล้ว
ผมยังไม่ได้บูลลี่อะไรคุณเลยคุณนั่นแหละบูลลี่ผม
โอ้ขอโทษครับ ride เป็นคอร์บูดนะไอ้เทคคอเป็นคอร์บูดนะเทคคอร์บูดครับ counter blast 1ครับ ชุบเป็นเอ้ยเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะชุบเป็นเรือผีสิงนั่นแหละบอกเอาโคลัมบัสมา
เอาลง drop ก่อนครับเอาลง drop ก่อนครับให้มันเป็น step ครับ
เอาโคลัมบัสลงมา คุณอะไรคุณใจเย็น
ลง drop ก่อน
ขอโทษครับขอโทษครับคุณแม่งกล้องจ้องจะแขวะอย่างเดียวคุณไม่ดูรูปเกมอีกแล้วแม่งเอ้ย
คลิปก่อนคุณก็ว่าผม
อ๋อผมผิดเองครับผมแม่งนี่ครับเอาเลยครับนี่เป็นมังกรสเกลดากอนลงไปนะครับตอนแรกผมว่าเอาเบนชีลงตั้งแต่ฝั่งลงครับเฮ้ยเอาสเกลลงดิผมอยากบาสเกลนะครับผมได้จัดให้เอาสเกลก็ได้ว่าอะไรเงี้ยครับ นี่ครับแต่ว่าเทคของโคโรบุนะครับผมเลือกชุบเป็นเรือลงมานะครับเรือผีสิงนั่นเองโคโรบุตีครับ14 14เบาๆนะครับ ขอแค่ 5,000 เอง Vanguard ตีครับ เทคครับเมื่อตี counter blast การ์ดหนึ่งใบเลือกหนึ่งคอลัมน์ครับเลือกไปคอลัมน์ซ้ายแน่นอนครับเป็นมังกรกระดูกแล้ว ก็เป็นแบนชีครับเทคแบนชีไม่ลงสนามจาก drop zone ครับ soul blast หนึ่งครับจั่วหนึ่งนะครับได้ใช้ลูกเต๋าเป็นครั้งแรกครับในเกมนี้ที่เล่นตั้งนานนะครับได้2ได้ใช้แล้วครับ Vanguard ได้ 10,000 แบนชีได้ 4,000 แล้วก็เรือผีสิงเวลาตีบวกไปอีก 15,000ครับผมนี่ มันตีโคตรแรงเลยนะครับ ได้เช็คครับเป็น draw trigger ครับส่งผลทั้งหมดให้ไหนนะ
อือหือ
โอ้ย draw trigger นะครับเฮ้ย ส่งให้กับมังกรกระดูกนะครับ 10,000นะครับแล้วก็ draw การ์ดหนึ่งใบ
แล้วก็
ได้ที่สองครับได้เช็คเป็น draw trigger ต่อครับโอ้โหนี่มัน double draw นะครับผม double draw ที่แฮร์รี่พอตเตอร์นะครับนี่มันโม้จริงๆนะครับ deck จะเอาไหมเนี่ยไม่เอาหรอกครับ เพราะไม่ได้โม้ขนาดนั้นนะแล้วก็พลังก็ให้เป็นเรือไปนะครับเรือผีสิงตีออกครับเท่าไหร่เนี่ยคุณ
แล้วก็ปา PG ครับผม
ใช่ครับปา PG ตีเท่าไหร่ไม่รู้แต่ปา PG เรียบร้อยแล้วครับ
บอกว่าหยุดเลยไม่ต้องนับได้ trigger ขนาดนี้
ใช่ครับ ใช่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยว PG เอาเองครับ
เดี๋ยวพี่ PG ให้น้องอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตีเสร็จครับ retire มาแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบครับฝั่งนี้ตีครับน่าจะโคตรแรงอยู่นะครับเนี่ย drop ไปเท่าไหร่วะ
หนึ่งสาม
ไอ้คุณใจครับอันนี้ 5 8เป็น16นะครับผม16เอาละเงียบละ
ห้า ก็ไม่ต้องนับครับผมปา PG
20 3โอเคครับเอ้ยแต่ถ้ามัน
ไม่ก็ปล่อยนะ
ใช่ครับไม่ PG ก็น่าจะปล่อยคุณนี่แม่งแต่ถ้าเป็นทับตามหลัก
เวลาฟังแอทแทกแรงๆเยอะแล้วมันท่อครับ
20 3 6 3 6 4 6 5 6อุ้ยแมวมากัดที่ตรงนี้นะครับผมในระเบียงของเรานั่นเองนะครับอยู่ข้างๆ
เอา
กระจกผมเลยครับ มันจะมีหนีเข้ามาที่ในห้องผมนะครับแต่ว่าเสียใจด้วยครับไม่ให้เข้ามาหรอก
โอ้ยสตางค์มันเป็นเสือดำ
เป็นเสือดำ แมว ไม่นะครับ มันจ้องจะเข้ามาจริงๆนะครับเนี่ยมันสู้กัน คุณ
ดูแมวสู้ดีกว่า
อย่าเพิ่งไปสนใจแมวครับสนใจการแข่งขันเราก่อนนะครับนี่ฝั่งของชิรานุยต่อนะครับ
ใช่แล้วเราก็ลงเป็นเกรดสาม
ใช่ครับที่แบบว่าอะไรนะ
ตัวได้ โซบัสการ์ดเกรดสามขอการ์ดเกรดไม่เหมือนกันที่การ์ดไปก่อนหน้านั้น
ใช่ครับ ใช่ครับไม่ว่าสมมติเราลงเกรดศูนย์ไปแล้ว turn นี้
ศูนย์ไปแล้วไม่ได้
ใช่ครับ
ถ้าหนึ่งไปแล้วก็เหลือแค่สองกับสามที่เอาไว้ใช้การ์ด
ใช่ครับใน turn นี้ก็ต้องห้ามการ์ดเกรดที่เราลงไปนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วเราก็ทำการลง promo มา soul blast เปิดเจ็ดหาเจอไหมนั่น
ใช่ครับเจอครับผมนี่ไงเจออ้าวไม่เจอ
ไม่เจอไม่เจอคนละตัวคนละตัว
อ๋อจะหายอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
แล้วก็เทคแบนครับผม counter blast ทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบ แล้วก็ทำการบายหลุม
บลายนะครับ
แล้วก็โดดลงมาเลย
บาย ใช่นะครับโดดลงมาเรียบร้อยนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แปะนะครับ van บวก 15,000นะเพราะมีเกรด3ใน soul 2ใบใช่ไหมครับจริงๆ
ใช่แล้วก็ได้
เกรด3ใน soul นี่มันต้องเป็นชื่อมันปะ
ใช่ชิรานุย
โอเคครับต้องเป็นชื่อมันนะครับโหดูมื
นี่ตีไปเลยครับ 2,000
อแกนบูดิ นี่ครับแต่ว่า
คุณโอ้โห
โอ้โห
คุณได้
ใช่ครับได้โม้จัด
ได้ดอได้ดอได้ดอ
แต่ว่า turn นี้กัดเกรดศูนย์ไปแล้วครับคือห้ามกัดด้วยเกรดศูนย์นะครับ turn นี้
ได้แล้วครับ
ใช่แล้วครับนี่ครับตีแรงตามหลุมครับโอ้โหอะไรกันเนี่ยคุณก๊อปเทคผม
2 3 4 5 6 7 8
7 8 เอ้ย
9 10 11 12 13 14
10 11 12 13 14 14 3เอ้ย14คูณ2แล้วอะไรครับ
28
ใช่ครับ28โอ้โหบวกไป
28 แล้วก็บวก5,000จากเทคโปรโมด้วยนะบวกตัวเองแล้วก็โทเค็น
ใช่ครับ 5 ใช่ครับ12บวก28เท่าไหร่40ป่ะ ใช่ไหม
33
12บวก10 28นะ
ใช่ใช่40 40
40แล้วก็บวกอีก5,000โทเค็นก็ตีเท่าไหร่นะ45นะครับแต่ก็ PG ไปเหมือนเดิมครับ protect โป๊ะโป๊ะ เพราะว่ามันก๊อปคุณก๊อปเป็นมังกรกระดูกนี่ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อีกข้างหนึ่งตี12ใช่ไหมเนี่ย
นี่เรา ไดออกอะไรบ้างครับเนี่ย
นี่ครับอีกข้างหนึ่งนี่ครับไม่ป้องกันครับ damage check เป็น critical trigger นะครับผม
โหนี่ขนาดขอกาดเกตต่างนี่คุณยังกาดได้อยู่งั้นเหรอ
เอ้าคุณใช่ครับมือมันหนา
โคตรตึง
ใช่แล้วครับตึงมากๆเลยไม่เพราะว่าข้างคุณมันตีเบาหรือเปล่าไอ้ข้างที่ไม่มี rear guard อะใช่ไหมมันตีออก12 แน่เลยเพราะการแค่10,000เดียวอยู่
ใช่ใช่
นี่ครับก็ฝั่งของไนโรต่อนะครับทีนี้เหมือนจะไม่ได้ไรนะครับแต่ว่านี่ครับคอเป็นดาบนะครับดาบที่ไว้บายตัวเองจากหลุมนะครับถ้ามีชื่อเหมือนกันแล้วก็โดดมาลงมาโม่ top 1แล้วก็ soul charge นะครับผม นี่ครับโม่ไปแล้วครับโอ้โหโม่ดีด้วยครับ
โอ้โหโมได้มังกรกระดูกด้วย
ใช่ครับโม่ด้วยมังกรกระดูกด้วยนะครับผม มันตึงจริงๆเลยครับเนี่ย จากนั้นครับเหมือนจะไป call เป็น นี่ครับผมก็คือต้นเหินเรือโครงกระดูกนะครับใช่ไหมได้ call ไหมนี่ครับอาจจะไม่ได้ call
ใช่ เดี๋ยวก็
แต่คิดว่าน่าจะ
พอ
call ครับนี่ไงถ้าจำผิด call เรียบร้อยครับเอาเดี๋ยวเลือกตรงนี้ดีกว่า
นี่ไงเล็ด
นี่ครับ call เป็นต้นหนแล้วก็ใช้เทคครับ
เลดสอง
เลส2 ใบนะครับผม แล้วก็เอาลง drop 5ใบนะครับ
นี่คุณกะปิดเลยนี่หว่า
ใช่ครับกาปิดสิครับโหไม่ปิดได้ไงไม่ปิดผมก็ตายนะครับคุณ
โอ้โหโมได้มังกรกระดูกด้วยอีกแล้ว
โอ้โหได้มังกรอีกตัวนะครับนี่มันแข็งแกร่งจริงๆ
อือหือ
ผมบอกว่าโอ้ยโอ้ยนี่ครับ
แล้วก็ใช้สองใบครับผมทิ้งการ์ดมือสองใบใต้กอง
ใช้เป็นเทคโคโลโบนนะครับผมทิ้งเป็น PG นะครับ1 ใบ
โอ้โห PG เยอะจนสามารถทิ้งได้
แล้วก็เกรด 0 1 ใบนะครับน่าใช่แล้วครับ PG เยอะจัด
แล้วก็สองใบ
นี่ครับแล้วก็ ใช่ครับ2ใบลงมาเลยโบ๊ะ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 อย่างรวดเร็วเฮ้ยเดี๋ยว
โบแบะแบะโบโบปะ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 แปะแปะ
นี่แต่เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงเอ้ยเอานี่ดีกว่าเอาลงนี่ดีกว่านี่ครับ
หืม
นี่เป็นการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับเพราะว่านี้ไว้ใต้กองครับจั่วการ์ด2ใบหยอกๆครับไม่ได้จั่วนะครับแล้วจากนั้นครับสลับตำแหน่งเลยครับนี
สลับตำแหน่ง
่
ก็
เดี๋ยว
คาดว่า
คาดว่าปล่อยทุกเลนนะ
ถ้าว่าปล่อยมันเพราะการไม่ไหวแล้วเยอะเกินไปละ
ใช่นะครับผม
อืมการ์ดในมือ
ตีครับผมปึ้ง ต้องนับไหมครับผมปล่อยก่อนเลยเขาไม่ให้ผมนับด้วยนะครับนี่ครับลงหลุมไป
แบบไม่ต้องนับ
ไม่ต้องนับนะครับหมูแรงขี้แตกไปนะครับตีต่อครับบึ้งเฮ้ยเดี๋ยวกูขอนับได้ไหม
ปล่อยไม่ต้องนับ
ไม่นับสักตัวเลยนะครับไม่เป็นไรครับผม
เดี๋ยว
ก็
ได้ยินแล้วท้อไง
ใช่ครับเดี๋ยวนี้เลยเขาเทคในรถต่อเมื่อตีครับเรื่องของคอลัมน์เลือกเป็นคอลัมน์ซ้ายนะครับผมนี่ชุบมา แล้วก็น่าจะเป็นใช่ครับโคตรแรงแน่นอนโดน
โคตรแรง
กี่ wave วะ4 wave ที่โคตรแรงนะครับแล้วก็ไปตัด vanguard ออก
ใช่
2-2 นะครับนี่ครับแล้วก็ call เป็นโคลัมบูดอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้เทคโคลัมบูดบาร์ครับ เอาดาบลงนะครับเพื่อที่ว่าไว้รี counter charge นะครับผม
ใช
ใช่ครั่บผมก็น่าจะต้องเป็นมังกรกระดูกสักตัวนะครับเพื่อให้มันการโจมตีนี้มันเสร็จสมบูรณ์นี
ใช่ นี
ครับผมมาแล้ว2ตัว
่
van บวกหมื่นครับ
แล้วก็กัดไป5,000ไดเข้า
22 ได้เข้านะครับผม นี่ครับจังหวะนี้ก็ไดโมไปเลยไดโมปะ ไดโมนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคุณ
ใช่คุณผมน่าจะไดโมไม่โมหรอกครับนี่กีเชดก็โคลัมโบด
พอคุณได้ก่อนหน้านั้นไปเยอะ
ใช่ผมได้ก่อนหน้านั้นไปเยอะแล้วเรียบร้อยนะครับ trigger เต็มมือ
นี่อยากจะโม้ว่าขาดไป 5,000
โอ้ยขอนับหน่อย ขอนับหน่อยครับนี่5แล้วก็นี่10นะผม แล้วก็ 15 20 ไม่20ครับ10
15 20
19ครับผมครับวันหนึ่งก็เหมือนบวกไป40ลบเหลือ38 40 50ครับข้างนี้ตี50แล้วก็บวกหาง vanguard อีก5,000ก็55ครับผม
ใช
ตี 55อีกข้างแล้วก็57นะครับนี่ฮะแต่ผมบอกว่า 50นะ
่ นี่ นั่งนับขาด5,000ครับผม
การ5,000นั่นเองนะครับ โอ้แย่จังผมก็บอกเฮ้ยไม่การก่อนได้ไหมอ่ะเอ้ยผู้ความแข็งแกร่งนะคุณบอกว่า
ไม่เราลุ้นตกฮิวเอา
จะการทำไมใช่ครับรุดต้นทีก่อนนะครับผมเดี๋ยวดูต่อครับเผื่อเขาจะการได้ก็ได้จะรู้แล้วโอ้โหเนี่ยครับปล่อยไปครับปล่อยครับผมเป็นเกรด3นั่นเองครับจบเกมเลยครับเกมนี้ก็เป็นฝั่งของแกรนบูที่เป็นฝ่ายชนะไปนะครับจริงๆก็มันก็วัดกันอยู่ด้วยนะครับว่าใครเริ่มก่อนเริ่มหลังถ้าเกิดชิโรนุยเริ่มก่อนก็อาจจะมี
กัดไม่พอปล่อยครับผม ใช่ครับผม
อะไรที่น่ากลัวกว่านี้ใช่ไหมครับอันนี้เป็นฝั่งของแกนบูเริ่มก่อนก็เลยเราได้ลำก่อนอะไรประมาณนี้ครับก็หากชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นชิโรนุยต่อแน่นอนครับผมช่วงนี้ก็ต้องชิโรนุยยาวๆนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยไปแล้วนะครับบาย
ใช่ครับผม บ๊ายบาย